สามชีวิตใหม่น้อยๆ ลูกแม่ผสมสี ตอนนี้แม่ออกไปกินอาหาร ลูกๆ อยู่ในที่นอนสามชีวิตกำลังเจริญเติบโตตามวัย ยังไม่รู้ผู้หญิงผู้ชายเนาะจะรอให้เขาโตอีกสักหน่อยค่อยเช็คว่าผู้หญิงผู้ชาย คุณแม่ผสมสีกลับมาแล้ว แม่ผสมสีกลับมาแล้ว กลับมาให้ความอบอุ่นกับลูกน้อย นอนขยับเข้ามุมเข้าที่ให้ดีนะ ลูกจะกินนมละลูกจะกินนมให้ลมให้ลูกกินหน่อย สัญชาตญาณของน้องน้องเหมียว แม่มาถึงปุ๊บเขาก็จะต้องมุดหาเต้านมให้เจอ ถึงแม้ว่าตาไม่ลืม แต่เขาด้วยสัญชาตญาณเขาต้องค้นหาจนเจอ เจอแล้วก็งับเลย งับดูด ดูดเต็มที่ให้อิ่ม แล้วไม่ก็หลับคาเต้านมไปเลย ซึ่งคุณแม่ก็นอนด้วยความเต็มใจ เพราะว่าเป็นลูก แม่ยอมเพื่อลูกเสมอเจ้าเหมียวน้อยเล็กน้อยก็มุดหานมกินกันใหญ่ใครได้ก่อนก็งับไปก่อน ใครยังไม่ได้ก็ค้นหาต่อไป ครับหลวงปู่ก็ถ่ายคลิปอันน่ารักน่ารักของลูกของ ครอบครัวแม่ผสมสี มาให้ FC ได้ดูกันครับ ครับก็สงบลงได้ด้วยดี หลับ เมื่อค้นพบเต้านมได้ดูดแล้ว ก็หลับกัน ไปแล้ว สามชีวิต ครับก็ขอความสุขจงมีแด่ทุกคนทุกท่าน ที่ให้ความรักความเมตตาน้องๆเหมียว พุทธสถานวัดโป่งชัยด้วยดีตลอดมาและตลอดไป พบกันใหม่ในคลิปหน้า ขออนุโมทนาสาธุอายุวัณโณ สุขัง พลัง